ตอนนี้กำลังหา ทางออกครับเนื่องจากว่า รก สักครู่ก็จะได้เดินทางออกจากจุดนี้ไปนะครับ ไม่อยากให้มืดไปกว่านี้เดี๋ยว อันตรายผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ นอนป่ามาด้วย3ช่วง4ช่วง5ช่วง6ช่วง ช่วงละ4เมตร แถมยังอยู่ในป่าแบบนี้ครับ น้ำป่าก็พร้อมที่จะมาตลอดเวลาครับเดี๋ยวยังไงผมก็ ขออนุญาต ออกจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวก็โอ้โห เห็นไหมครับ ลม ยังไงก็ขออภัย เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ ลูกช้างได้มาถ่ายทำ ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผม ผมเอะใจอย่างเดียวครับคือตรง ผมดันเดินข้ามมาก็ต้องไปขอเข้ามา เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับเนื่องจากว่า ผมได้เดินข้าม บริเวณจุดนี้นะครับ ความจริงคือคนไทยเขาจะถือมานะครับเนื่องจากว่าเป็น ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่เขาปลูกไว้ บริเวณโคนต้นไม้แต่เนื่องจากว่า ต้นไม้นี้หัก สภาพ ดูไม่จืดเลยครับ แล้วก็ ต้นไม้นี้ล้มตายทั้งยืนครับ พุ่งหน้าไปทางบ้านนี้ ไปดูใกล้ๆอีกรอบครับ ว่า ห้องนี้ ควรจะเป็นจุดที่เขานอน เนื่องจากว่า เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่า ข้างล่างนี่ก็ กลัวจะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานครับ เดี๋ยวผมคงจะอยู่ตรงนี้ใน ไม่มืดมากนะครับ ตรงนี้รอย เป็นจานข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ เดินออกมา สักครู่หนึ่งแล้วถ่ายภาพนิ่งไว้ครับ เราได้รอดมาแล้วครับผม คันไปหมดเลยนะครับเดินเข้าป่าแบบนี้ครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ป่าตอนนี้ก็ พร้อมที่จะฝนจะตกตลอดเวลาครับ ผม ท้องฟ้า พร้อมที่จะเกิดฝน ตรงที่ผมเดิน ผ่านเข้ามาในป่าตรงนี้ก็ ออกมาจากมุมนี้ครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม